สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยและครอบครัวเราอยู่ที่พระธาตุดอยสุเทพค่ะทุกคน ช่วงที่เรากำลังเดินขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นไปไหว้พระธาตุ เราก็เจอกับขบวนของชาวเขาที่ว่าเขาแห่ขบวนมาต้อนรับใครสักคนหนึ่งค่ะทุกคนจ๋า นุ้ยก็เลยถ่ายมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันค่ะ ชาวเขาของเราที่อยู่ทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะทุกคนจ๋า แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นชาวเขาเผ่าอะไรนะคะทุกคน อ๋อ รู้แล้วค่ะทุกคนว่าเขามาแห่ขบวนต้อนรับใคร นี่ไงคะทุกคน เขาขึ้นไปหาเสียงที่ภาคเหนือพอดีค่ะทุกคนจ๋า ช่วงที่นุ้ยถ่าย ถ่ายภาพ ของเขาอยู่ลูกชายนุ้ยเขาก็มันเป็นช่วงที่โกลาหลใช่ไหมคะทุกคนจ๋า ลูกชายหายค่ะทุกคนแทนที่จะได้ถ่ายคลิปวิดีโอ รอบๆพระธาตุดอยสุเทพก็ไม่ได้ถ่ายค่ะทุกคนจ๋า โชคดีมากเลยนะคะทุกคนที่ว่าลูกชายนุ้ยเขาเดินย้อนกลับมาในจุดเดิมที่เขายืนอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะทุกคน ไม่อย่างนั้นนะคะนุ้ยก็คงจะให้ประชาสัมพันธ์ที่นั่นเขาประกาศหาให้ค่ะทุกคน จุดนี้ก็คือจุดที่ ท่านนายกเก่าของเรานำ ผลไม้แล้วก็ดอกไม้อะไรมาไหว้พระธาตุนะคะทุกคนจ๋า เป็นช่วงที่พอดิบพอดีกันเลยค่ะทุกคนนุ้ยก็ได้ผลไม้รากไม้ที่ท่านนำมาไหว้ได้กลับไปกินด้วยค่ะทุกคน แทบจะไล่แจกกันเลยค่ะทุกคนจ๋า <laughs>